ครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้พาน้องหญิงเนี่ย เข้าไปหาท่านพ่อนะท่านพ่อนี่คือป่วยหนักมากเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้เนี่ยผมนะครับก็จะพาน้องหญิงเนี่ยกลับไปหา ท่านพ่อในเมืองลับแลนะครับพี่เพราะว่าท่านพ่อเนี่ยตอนนี้เนี่ยป่วยหนักมากเลยนะครับ ก็ข้างในเนี่ยไม่ค่อยมีคนดูแลนะครับก็เลย จะกลับไปส่งน้องหญิงนะครับพี่ๆ ไปส่งน้องหญิงเนี่ยเพื่อที่จะกลับไปดูแลท่านพ่อในเมืองลับแลนะครับ ก็ท่านพ่อเนี่ยไม่สบาย นานแล้วนะก็เพิ่งได้ข่าวว่าจะป่วยหนักนะครับ ก็น้องหญิงเนี่ยรู้สึก นะครับเหมือนจะสัมผัสกับท่านพ่อได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้องหญิงเนี่ยจะต้องกลับไปดูแลพ่อเนี่ยกี่วันนะครับพี่ๆ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปส่งนะครับก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาอยู่ในป่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปต่อนะครับพี่ๆก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปเลยดีกว่านะครับก่อนที่ไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับ เธอเดี๋ยวกลับไปดูแลท่านพ่อใช่ไหม ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปเลยดีกว่าครับผม นี่เลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะ ต้องเดินทางไปอีกนะครับเพราะว่า ยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะ
แห้งมาก
ใบไม้เนี่ยร่วงเยอะมากเลยนะครับ
ดินแห้ง
อืมดินแห้ง เพราะว่าจะหน้าร้อนแล้วไง
อืม
ทุกคนดูดิ
ดิน
ใบไม้เนี่ย ร่วงเยอะมากนะครับแล้วก็ อีกไม่นานจะมีไฟป่าแล้วแหละผมว่านะถ้าเข้าสู่หน้าหน้าร้อนนะครับ ก็ป่าก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะถ้า หน้าแล้งนะครับ ก็เราเนี่ยไม่ได้เจอท่านพ่อเนี่ย เป็นเดือนแล้วนะครับพี่ๆ โหทุกคนดูป่า
แห้งมากเลย
ป่าแห้งมากเลยเนาะ ใบไม้นี่แห้งไปหมดเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก นะ ผมนะครับไม่รู้ว่า น้องหญิงเนี่ยต้องไปดูแลท่านพ่อเนี่ยกี่วันนะ ตั้งแต่น้องหญิงมาอยู่กับผมเนี่ยไม่ได้กลับเข้าไปในเมืองเลยนะครับ ทุกคนก็เรามาเจอมะกอกแต่ว่ามะกอกเนี่ย ลูกมันแห้งแล้วนะครับ เป็นมะกอกป่านะนี่ก็น่าจะเป็นต้นของมัน นะครับเอ้ยไม่ใช่น่าจะต้นนี้นะ ใบไม้นี่ร่วงเยอะมาก นะครับ น้ำนี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะเธอ
ใช่
น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ เดินได้ไหม น้ำเนี่ยเย็นมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปหาท่านพ่อเลยไหม
ใช่เข้าไปเลย
ก็เดี๋ยวเราจะต้องตั้งกล้องนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะนำ โทรศัพท์เนี่ยเข้าไปถ่ายข้างในได้นะพี่ ไปเถอะ ไป เดี๋ยวเราออกจะเดินเข้าไปหาท่านพ่อกัน มด ไป ก็พี่ เอฟ ซี ครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้พาน้องหญิงเนี่ย เข้าไปหาท่านพ่อนะท่านพ่อนี่คือป่วยหนักมากเลยนะครับ ก็ไม่มีคนดูแลนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องโทรบอกเพื่อนติวนะว่า เอ่อ ท่านพ่อเนี่ยไม่สบาย นะครับส่วนน้องหญิงเนี่ยไม่ได้ออกมากับผมนะน้องหญิงเนี่ยก็อยู่ข้างในแล้วนะครับพี่ ก็ อาจจะไม่ได้เจอน้องหญิงเนี่ยหลายวันนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องโทรบอกเพื่อนติวนะว่าท่านพ่อตอนนี้ไม่สบายหนักมากเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมเห็นสภาพคือ แกเนี่ยไม่รู้ว่า จะรอดหรือเปล่านะแบบป่วยหนักมากพี่ ผอมมากเลยนะครับร่างกายนี่คือแบบผอมเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะคงต้องเดินทางกลับแล้วแหละ ก็ มากับน้องหญิง แล้วก็ผมก็ต้องกลับคนเดียวนะครับ ก็รู้สึกว่ายังไงไม่รู้อ่ะพี่ๆ ก็เราก็จะไม่ได้เจอน้องหญิงเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะขอ นั่ง สักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วแหละ นะครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยผมนะครับก็ได้นั่ง ชมบรรยากาศ นะครับ นั่งเล่นชมบรรยากาศนะ ก็เดี๋ยวผมก็คงต้องเดินทางกลับบ้านคนเดียวนะครับ ส่วนน้องหญิงเนี่ยก็ต้องอยู่ดูแลท่านพ่อในเมืองลับแลนะครับ ไปทุกคนก็ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าใบมุงใบไม้เนี่ยร่วงเยอะมากเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า หน้าร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ หญิงเล็กเนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะว่าท่านพ่อเนี่ยไม่สบายนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องโทรบอกเพื่อนติวอีกรอบหนึ่งนะ ก็ตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีสัญญาณเลยนะ ไม่มีสัญญาณเลยนะครับ ก็สัญญาณเนี่ยไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปถึงบ้านนะครับ แล้วก็ จะจะโทรบอกเพื่อนติวนะว่าท่านพ่อไม่สบายนะครับ แดดค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับพี่ๆก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะ ก็ระหว่างทางเนี่ยผมก็จะถ่าย บรรยากาศให้พี่ดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะว่า รกแค่ไหนนะครับ น้ำเนี่ยก็เริ่มแห้งแล้วด้วยนะพี่ๆโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้นะครับทุกคนเหมือนผมจะมาเจอกับ คราบอะไรสักอย่างนะ เหมือนมันมีคราบเลือดนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า โอ้โหทุกคนครับดูดิ ไม่รู้ว่ามันเป็นขนอะไรนะเนี่ยแหลมมากทุกคน นี่นะ โหแหลมมากเลย แล้วก็ตรงนี้มันมีคราบเลือดด้วยนะครับ โหเพียบเลย มันเหมือนกับขนเม่นเลยอ่ะ โอ้โหแหลมมากพี่พี่ เอฟ ซี นี่นะ ผมเพิ่งสังเกตเจอนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นสัตว์ป่าหรือเปล่านะแต่ว่าขนมันเนี่ยคล้ายๆขนเม่นเลยนะพี่ๆ ไป เดี๋ยวเราเนี่ย เดินทางกลับกันเลยดีกว่านะครับ เราก็ต้องเดินทางกลับคนเดียวเลยนะเพราะว่าน้องหญิงเนี่ยก็ต้องดูแลท่านพ่อนะครับ ทุกคนสังเกตดูดิใบไม้เนี่ยเยอะมาก ใบไม้เนี่ยร่วงเยอะมากนะเราเดินเนี่ยได้ยินเสียงเลยนะครับ แต่ว่าช่วงข้างๆห้วยเนี่ยใบไม้เนี่ยยังเขียวนะเพราะว่ามันยังมีน้ำนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะแห้งแล้งมาก นะครับผม ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ รีบเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับไม่รู้ว่าน้องหญิงเนี่ยจะกลับมาหาผมตอนไหนนะครับเพราะว่าต้องรอดูอาการของท่านพ่อเนี่ยให้ดีขึ้นก่อนนะแล้วก็ผมเนี่ยให้กลับมานะครับ โอเคนะครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ